มีใครรู้สึกเหมือนผมไหมว่าแบบว่า โดพามีนความตื่นเต้นในการ grinding เกมมันลดลงหลังจากจบ Team of the Year แบบมันมัน drop ลงเยอะไหมในความรู้สึกแชทความรู้สึกว่ามัน drop ลงเยอะเหมือนกันนั้นทั้งทั้งที่ว่าโอเค ผมก็ ผมก็แบบ stream เกมนะใช่ไหมแต่ผมรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยความตื่นเต้นแม่งหายไปเยอะเลยว่ะโบเขาแรกเหมือนอะไรเหมือนเราแบบ ครั้งหนึ่งเราเคยแบบว่าได้ ได้ได้เขาเรียกว่าได้ได้คบกับสเปคนางฟ้าสเปคในฝันของเราอะไรเงี้ยนึกออกปะแล้วอยู่มาวันหนึ่งโอเคเรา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 ก็ไปมีเราอาจจะไปมีคนใหม่ที่แบบไม่ไม่มีทางเท่าคนเก่าแล้วอะ <laughs> เป็น feel นี้ป่ะโบ แล้วมันกลับไปไม่ได้นะโบมันกลับไปไม่ได้แล้วแบบว่าไม่ได้แล้วอะไอ้เชี่ย Future Star ออกบ้างยังครับโบแพ็คนี้แหละ my G แปดสี่คูณห้า Future Star no ไม่ walk ได้โบไอ้เชี่ย sad ว่ะ ได้โปรดเว้ยขอตัวใช้งานหน่อยเพื่อน ดวง ที วาย ถือว่าก้อมแก้มก้อมแก้ม ว้าว โอ้ นี่คือผมลิขิต โอ้ my god เฮ้ย นี่คือผมลิขิตไมจี โย่มาม่ามาม่าแซมเคอร์ Yo I take that โบคิโดผมไม่ใช้ไอรินไปเดนแล้วอะ เธอดิ อยู่แล้วอยู่แล้วโบ one more one more อะไรผมหมดแล้วไมจีหมดตูดแล้วโบโบโบ one more เลย Hunter ฮะ Hunter for sure แล้วก็เราเราเราแล้วก็เหมือนผมจะมีชาบีอลองโซมาเลยมั้งทุกคน เดี๋ยวลองเล่นกันหน่อยแล้วกันนะทุกคนอลอนโซ shadow shadow แน่นอนเฮ้ยแชทมาลองลองลองแซมเคอร์กันไหมจีแซมซาแมนท่าเคอร์ว่ะไอชาด ลองเล่นกันไหมจี ตัวเก้าเอ็ดเก้าสองเร็วกว่าอยู่แล้วโบเพตายมันเดือดกว่าแต่ว่าตัวนี้น่าจะแบบยิงดีขึ้นนิดหน่อยเอาง่ายๆถ้าเกิดคุณไม่มีเป้สักเวอร์ชันนะทิกเตอร์ก็กด R หลอกขวาลงไปไง กด R หลอกขวาบุ๋มลงไป อ่าโบผมจะโดนถีบตกดิวิชั่นสามตั้งแต่เกมแรกกันหรือเปล่าไมจี เฮียเขาก็ทำเป้งแต่ day one โบ Damn นาโดด นาโดดอลอนโซ what are you doing ไมจี นาโดด โอ้ my god โดด ผมไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกยังไงเลยไมจี เนี่ยมันเกิดขึ้นแต่กับผมนะเว้ยอะไรแบบเนี้ย โอ้ สกอร์ โอ้ซามันท่า please เอามาเอาใหม่ครึ่งหลัง โอ้เฮ้ยเขาคมกว่าเราอ่ะ สวย ตัวซามันท่า โอ้ my god อ่ะกูชิปแล้วนะเว้ยลำหน้าว่ะเฮียเอ้ยผมไม่คมโบในแพทที่มันแบบกองหลังมันรั่ว yes โกเอเป้โดน อ้ายโกเอเป้แจมโกซามันท่า here we go โบโอ้ let's go ซามันท่า yes ซามันท่าแก้ตัวได้ไหมจี yes go ซามันท่าโกซีดาน Here we go มีใครได้เห็นรีวิวอาวิลี่ไหมอะ ดับเบิลยู เอ บี ซี ไหมโก MBAPPE โอ้เกือบได้ว่ะ โอ้ ซีดาน สามพันห้า Let's go สามพันห้า เป้เป็นไงบ้าง W บอกว่าผม W gameplay ขึ้นไหมจากการประเดิม ดิวิชั่นหนึ่งเก่า สามตาชนะรวด เสียสี่ประตู โก โอ้ โอ้โกสมันห้า การคิกออฟให้ได้ไหมจี โอ้สโกลอเรน แต่แบบ โก สมันห้า โอ้เฮียมันต้องเข้าแล้วปะ ฟอนเซฟได้ว่ะฟอนก็เหนียวเหมือนกันเนี่ย โอ้โหบุฟฟอน ใครถามผมว่าแบบ ต้องทำไอ้นี่ไหมผมว่า โอเคบุฟฟอนเหนียวมากไหมจี โอ้สโกซานโช โกเอนโซ อ้าวเอนโซยังไม่เข้าอีกไอ้เหี้ย โกซามันท่า โกซามันท่า จริงนะ ไม่มีประตูใช้เลยโบทำคาซิยามาโอเคไหมดีนะผมว่ารอดดากกันแน่นะ แค่รอดดากไหมจี
Here comes Pola, the king of the stream, lighting up the screen, living the dream. Game on fire, controller in hand, with Chelsea pride, he's taking a stand. Cole Palmer's move.